สำนักงานคลังจังหวัดสุรินทร์ขอนำเสนอรายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดสุรินทร์ประจำเดือนสิงหาคม 2568 ภาวะเศรษฐกิจจังหวัดสุรินทร์มีสัญญาณบ่งชี้ว่าหดตัวร้อยละ -8.6 โดยด้านอุปทานการผลิตขยายตัวร้อยละ 5.3 ผลจากดัชนีปริมาณผลผลิตภาคอุตสาหกรรมขยายตัวร้อยละ 41.4 เป็นผลจากดัชนีปริมาณการผลิตแร่หินบะซอลต์จำนวนทุนจดทะเบียนของอุตสาหกรรมสะสมจำนวนโรงงานอุตสาหกรรมสะสมปริมาณการใช้ไฟฟ้าภาคอุตสาหกรรมและจำนวนแรงงานภาคอุตสาหกรรมสะสมขยายตัวร้อยละ 70.7 11.0 1.8 1.3 และ 1.2 ตามลำดับโดยเป็นผลมาจากความต้องการหินบะซอลต์เพื่อใช้ในโครงการก่อสร้างภาครัฐที่ได้รับงบประมาณมากขึ้นและโครงการก่อสร้างภาคเอกชนที่มีการขออนุญาตก่อสร้างมากขึ้นเช่นเดียวกันนอกจากนี้ยังมีความต้องการสินค้าภาคอุตสาหกรรมที่สำคัญของจังหวัดที่ทำให้มีการขอจดทะเบียนโรงงานขออนุญาตสร้างโรงงานเพิ่มมากขึ้นส่งผลต่อเนื่องให้มีการใช้ไฟฟ้าเพื่อทำการผลิตมากขึ้นและมีการจ้างงานมากขึ้นตามไปด้วย และดัชนีปริมาณผลผลิตภาคเกษตรขยายตัวร้อยละ 4.7 เป็นผลจากดัชนีปริมาณผลผลิตยางพาราและจำนวนอาชญาบัตรสุกรที่ขยายตัวร้อยละ 18.9 และ 0.6 ตามลำดับโดยปริมาณผลผลิตยางพาราขยายตัวจากสภาพดินฟ้าอากาศที่เอื้ออำนวยรวมทั้งเกษตรกรมีการลงทุนบำรุงต้นทำให้มีน้ำยางมากขึ้นผลผลิตจึงออกสู่ตลาดมากขึ้นตามไปด้วยและจำนวนอาชญาบัตรสุกรขยายตัวจากการที่ภาครัฐปราบปรามเนื้อสุกรนำเข้าที่ผิดกฎหมายรวมทั้งมีการส่งเสริมการเลี้ยงสุกรให้ถูกต้องตามกฎหมายและสนับสนุนการพัฒนาฟาร์มสู่มาตรฐานหรือฟาร์มปลอดโรคส่งผลให้ผู้บริโภคให้การยอมรับในคุณภาพนำไปสู่การบริโภคที่เพิ่มขึ้น ขณะที่ดัชนีผลผลิตภาคบริการหดตัวร้อยละ -0.9 เป็นผลมาจากดัชนีจำนวนนักท่องเที่ยวปริมาณการใช้ไฟฟ้ากิจการโรงแรมจำนวนผู้เข้ารับบริการทางการแพทย์ภาษีมูลค่าเพิ่มหมวดโรงแรมและภัตตาคารและยอดขายห้างสรรพสินค้าที่หดตัวร้อยละ -39.2 -3.8 -1.8 -1.6 และ -1.1 ตามลำดับโดยทั้งหมดเป็นผลมาจากสถานการณ์ความตึงเครียดระหว่างไทยกัมพูชาที่ทำให้นักท่องเที่ยวชาวไทยเดินทางมาท่องเที่ยวและชาวกัมพูชาเดินทางมารับบริการทางการแพทย์ในจังหวัดสุรินทร์ลดลงส่งผลต่อเนื่องให้ปริมาณการใช้ไฟฟ้ากิจการโรงแรมภาษีมูลค่าเพิ่มหมวดโรงแรมและภัตตาคารและยอดขายห้างสรรพสินค้าลดลงตามไปด้วย ด้านอุปสงค์การใช้จ่ายพบว่าหดตัวร้อยละ -24.9 ผลจากดัชนีการค้าชายแดนหดตัวร้อยละ -91.4 ผลจากการปิดด่านชายแดนช่องจอมสืบเนื่องจากความตึงเครียดระหว่างไทยกัมพูชาอย่างไรก็ตามตัวเลขที่ยังจัดเก็บได้เป็นการนำเข้าและส่งออกที่ไม่ได้เกิดขึ้นระหว่างไทยและกัมพูชาโดยดัชนีมูลค่าการส่งออกลดลง 184.9 ล้านบาทหดตัวร้อยละ 96.2 ดัชนีมูลค่าการนำเข้าลดลง 156.4 ล้านบาทหดตัวร้อยละ 86.2 ดัชนีการใช้จ่ายภาครัฐเฉพาะงบประมาณปีปัจจุบันรวมจ่ายตรงเงินเดือนหดตัวร้อยละ 7.1 โดยดัชนีรายจ่ายลงทุนมีการเบิกจ่ายลดลง 111.2 ล้านบาทหดตัวร้อยละ 18.5 ขณะที่ดัชนีรายจ่ายประจำมีการเบิกจ่ายเพิ่มขึ้น 2.2 ล้านบาทขยายตัวร้อยละ 1.6 และดัชนีการบริโภคภาคเอกชนหดตัวร้อยละ-5.5 ผลจากดัชนีจำนวนรถจักรยานยนต์จดทะเบียนใหม่ภาษีมูลค่าเพิ่มหมวดขายส่งขายปลีก และปริมาณการใช้ไฟฟ้าภาคครัวเรือนที่หดตัวร้อยละ-15.2 -6.7 และ-3.6 ตามลำดับ โดยดัชนีจำนวนรถจักรยานยนต์จดทะเบียนใหม่และภาษีมูลค่าเพิ่มหมวดขายส่งขายปลีกหดตัวจากภาระหนี้ครัวเรือนที่เพิ่มขึ้นประชาชนบางส่วนประกอบอาชีพไม่ได้จากสถานการณ์ความตึงเครียดบริเวณชายแดน จึงเลือกที่จะประหยัดและชะลอการซื้อสินค้าที่ไม่จำเป็นลง และปริมาณการใช้ไฟฟ้าภาคครัวเรือนหดตัวจากประชาชนบางส่วนยังคงอยู่ศูนย์พักพิงไม่กลับไปบ้านเรือนของตนเอง เพราะไม่มั่นใจในสถานการณ์กอบกับสภาพอากาศที่เย็นลง และมีฝนตกชุกกว่าปีที่ผ่านมาทำให้ความต้องการใช้เครื่องปรับอากาศลดลง จึงส่งผลให้ปริมาณการใช้ไฟฟ้าลดลง ขณะที่ดัชนีการลงทุนภาคเอกชน ขยายตัวร้อยละ 1.5 ผลจากดัชนีพื้นที่ขออนุญาตก่อสร้าง รถยนต์เพื่อการพาณิชย์จดทะเบียนใหม่และสินเชื่อเพื่อการลงทุนที่ขยายตัวร้อยละ 138.27.1 และ 1.4 ตามลำดับ โดยพื้นที่ขออนุญาตก่อสร้างเพิ่มขึ้นจากพื้นที่ขออนุญาตก่อสร้างที่อยู่อาศัย และพื้นที่อนุญาตก่อสร้างอาคารพาณิชย์อื่นๆ นอกจากนี้ การที่แนวโน้มอัตราดอกเบี้ยลดลงทำให้ผู้ประกอบการมีการขยายการลงทุนมากขึ้นเพราะต้นทุนในการกู้ยืมมาลงทุนต่ำลง โดยเฉพาะการกู้ยืมมาลงทุนซื้อรถบรรทุกขนาดใหญ่ ด้านเสถียรภาพเศรษฐกิจ พบว่าอัตราเงินเฟ้อทั่วไปหดตัวร้อยละ -1.3 ขณะที่การจ้างงานขยายตัวร้อยละ 1.8 ด้านภาวะการคลังพบว่า ผลการเบิกจ่ายเงินงบประมาณรวมทั้งงบประมาณปีปัจจุบัน และงบประมาณเหลื่อมปี ไม่รวมจ่ายตรงเงินเดือน มียอดรวม 1,016.4 ล้านบาท โดยมีรายได้นำส่งคลังทั้งสิ้น 43.4 ล้านบาท สำหรับดุลการคลังขาดดุลงบประมาณทั้งสิ้น-973.0 ล้านบาท ทั้งนี้ท่านสามารถดาวน์โหลด รายงานภาวะเศรษฐกิจการคลังจังหวัดสุรินทร์ประจำเดือนสิงหาคม 2568 ฉบับเต็มได้โดยการสแกน QR Code ตามที่ปรากฏนี้ ติดตามข่าวสารสำนักงานคลังจังหวัดสุรินทร์ผ่านช่องทาง เว็บไซต์ Facebook Instagram X Threads TikTok YouTube